Here in Thailand, the land of the free,
Krisana ทัวร์ยกล้อ ลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์ทั่วเมืองไทย รองรับสังคมผู้สูงวัย รวมพลังขับเคลื่อนเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้ไปสำรวจความพร้อมทางด้านอารยสถาปัตย์ของจังหวัดที่กำลังจะได้เป็นเจ้าภาพจัดงานอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกอย่างมหกรรมพืชสวนโลกในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นก็คือจังหวัดอุดรธานี อัญมณีแห่งเศรษฐกิจการค้าอีกแห่งหนึ่งของไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
For everyone, in the place where dreams
ที่นี่ครับเรียกว่าเป็นศูนย์การค้ากึ่งร้านอาหารที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างวีทีแหนมเนืองครับ สาขาริมถนนมิตรภาพด้วยความกว้างใหญ่หรูหราอลังการเนี่ยรองรับการประชุมสัมมนาด้วยนะครับ จัดงานอีเวนต์จัดงานแสดงสินค้า งานโอท็อปงานซอฟต์พาวเวอร์ได้มากมายหลากหลาย
Here in Thailand, the land of the
และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คืออารยสถาปัตย์การออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล ตั้งแต่ลานจอดทางลาดมีหลายจุดทั้งด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง ตลอดจนห้องน้ำห้องท่าสำหรับวีลแชร์ เรียกว่าทันสมัยสะดวกปลอดภัยกันแบบสุดๆนะรองรับอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกที่จะหลั่งไหลมาที่อุดรธานี จังหวัดอุดรธานีในปัจจุบันมีความเจริญเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งทางด้านการค้าการขายการลงทุน และรวมถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยเหตุนี้จังหวัดอุดรธานีจึงต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางด้านอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นที่จอดรถทางลาดลิฟต์และห้องสุขาที่เป็น Friendly Design เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยและส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมในการเข้าถึงตึกอาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวและบริการสาธารณะทุกรูปแบบให้ได้คุณภาพมาตรฐานในระดับสากลให้คนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถใช้งานได้เข้าถึงได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมและทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทั่วโลกครับ หนึ่งสองสามแหมมันทำนายกลำบากเลยเนี่ยไม่มีทางลาดอันนี้ได้ทั้งหมดเลยเชื่อมเนี่ยลงนี่สวยเลยที่จอดรถซ้ายขวานะแล้วเข็นขึ้นมานี่อันนี้ต้องปรับตรงนี้ครับด้านหน้าเนี่ยสักเมตรครึ่งเป็นมาตรฐานเนี่ยต้องวงนี้ก็ได้เพื่อจะตีวงวีลแชร์เข้าไงเพราะอันเนี้ยลำบากแล้วยิ่งวีลแชร์ไฟฟ้าบอกก็จะไม่ได้แล้วก็ต้องเห็นไหมนี่ยังชนเลยนะ อ่างนี้มันต่ำไปแล้วก็มันอยู่ที่ขอบล่างต้องเจ็ดสิบเซนแล้วอันนี้ก็โอเคอันนี้ก็กว้างอยู่ได้อยู่ ในส่วนของภาคธุรกิจการโรงแรมในจังหวัดอุดรธานี ก็ได้มีความตื่นตัวในการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล หรือ Friendly Design นั่นเองครับ ก็เพื่อรองรับการให้บริการลูกค้ากลุ่มครอบครัว ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้ชราภาพ ตลอดจนคนที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ ก็สามารถใช้บริการห้องพักที่มี Friendly Design ของโรงแรมต่างๆในจังหวัดอุดรธานีได้มากขึ้น ซึ่งกฎหมายคือกฎกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด มาจนถึงฉบับปรับปรุงแก้ไขล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำหนดให้โรงแรมที่พักต่างๆ จะต้องจัดทำห้องพักที่เป็นอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับการใช้บริการของลูกค้ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ หรือกลุ่มผู้ที่ใช้รถเข็น อย่างน้อยชั้นละ หนึ่ง ห้อง หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณห้องพักทั้งหมด โดยต้องมีประตูห้องโดยเฉพาะประตูห้องน้ำที่มีความกว้างสุทธิ แปดสิบหก เซนติเมตรขึ้นไปจนถึง หนึ่ง เมตร และมีขนาดห้องตามที่กฎหมายกำหนดครับ
For everyone. In the place where dreams have begun, reach for the
อีกหนึ่งโรงแรมที่มี Friendly Design ในเมืองอุดรธานี ที่กฤษนะทัวร์ยกล้อได้ไปสำรวจมาล่าสุด และได้ทดลองพักค้างด้วย ก็คือที่อัมมานยูนิคโฮเทลที่มีดีไซน์การตกแต่งที่สวยหรูดูดีในสไตล์โมร็อกโก บรรยากาศภายในเหมือนวังสุลต่านกันเลยทีเดียวครับ แม่ดูจากในรูปก็นึกว่าอยู่ตุรกี แต่ที่นี่อุดรธานีครับ
โรงแรมอัมมานยูนิคโฮเทลนะครับจังหวัดอุดรธานี เป็นโรงแรมสไตล์โมร็อกโก ตุรกี ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมือง มีความสะดวกสบายในการเดินทางจากทั้งสนามบิน ขนส่งสาธารณะมีทั้งหมด ห้าสิบห้า ห้อง ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่มาเยือนจังหวัดอุดรธานี ให้บริการทั้งลูกค้าที่ใช้วีลแชร์ จะมีทางลาดตั้งแต่ทางเข้าโรงแรมนะครับรวมไปถึงห้องพักเป็นห้องพิเศษที่เราทำขึ้นมาก็สะดวกสบายครับ
ผมคิดว่าอุดรธานีกำลังจะก้าวสู่เป็นเมืองที่เป็นอารยสถาปัตย์บ้านเรากำลังถูกปรับปรุงในเรื่องของฟุตบาทให้มีสภาพที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ ดังนั้นก็อยากบอกพี่น้องในเมืองอุดรด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร ถ้าสามารถปรับปรุงให้ร้านตัวเองเนี่ยมีสภาพเป็นอารยสถาปัตย์ได้ ก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ถ้าเมืองเราเป็นเมืองอารยสถาปัตย์ได้จริง งานพืชสวนโลกก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ ที่มีคนหลายเชื้อชาติ แล้วก็มาเที่ยวได้โดยเข้าถึงได้ทุกที่นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม และทุกภาคส่วนในจังหวัดอุดรธานี ที่ได้ร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาอารยสถาปัตย์พร้อมรองรับความเจริญเติบโต ทั้งทางด้านธุรกิจการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับ
Culture, all can access through a friendly design.